สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ในวันนี้นะคะ เรานำเสนอให้ท่านรับชมเป็นรถ Toyota Yaris 5 ประตูนะคะ ราคาเงินสดเลยค่ะ 138,000 บาทนะคะ ไม่แก๊ส ไม่ชนหนัก น้ำไม่ท่วม เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถสีขาวค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะคะ บอดี้สวยเดิมค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ ภายในโดยรวมแล้วสภาพยังสวยนะคะ ภายนอกก็ดูดีค่ะ มีชุดแต่งด้วยนะคะ ลักษณะเบื้องต้นตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 138,000 บาท สามารถนัดดูรถด้วยตนเองได้นะคะ รถอยู่แถวลาดพร้าว 71 นราธิวาส 3 ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดถูกใจโทรค่ะ โทรเพื่อความสะดวกนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ